ครับกับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาประกาศรับซื้อธนบัตรนะครับ แบบที่สิบเอ็ดนะครับชนิดราคายี่สิบบาทนะครับ ให้ราคาสูงถึง ห้าพัน บาทนะครับ รับจำนวนไม่อั้นนะครับ นะ แล้วก็จะมาแนะนำให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่ควรเก็บสะสม ก่อนเก็บสะสมนะครับ นะจะได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ นะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับก่อนเก็บสะสมนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ ก็มี บี เจ็ดสิบเก้า บี แปดสิบ บี แปดสิบเอ็ด บี แปดสิบสอง บี แปดสิบสาม บี แปดสิบสี่ บี แปดสิบห้า บี แปดสิบหก บี แปดสิบเจ็ด และ บี แปดสิบแปด นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะครับยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับ หากพี่น้องนักสะสมท่านใดสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับ เผื่อทางช่องของเราปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้ไม่มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ นะครับ ครับและต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับทางช่องรุ่งเรือง ชาแนล สองห้าหนึ่งสาม และ ช่องธนพัฒน์ ชาแนล นะครับทั้งสองช่องนี้นะครับ เป็นเครือข่ายกันนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้นะครับ และรบกวนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ นะ รบกวนดูคลิปกันให้จบนะดูคลิปกันให้จบก่อนนะครับ จะได้รู้จะได้เข้าใจนะครับว่าเรารับซื้อธนบัตรแบบไหนกันนะครับ นะ หลังจากนั้นแล้วก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับ นะ นะครับติดต่อมาทางไลน์ถ่ายรูปมาถ้าท่านมีนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำให้ความรู้กันก่อนนะครับ เหรียญที่เรามาจะแนะนำให้ความรู้กันนะครับ นั่นก็คือเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะฮะ เหรียญกาญจนาภิเษกนั้นนะครับมีด้วยกันหลายชนิดราคานะครับ ชนิดราคาสิบบาทห้าบาทสองบาทอะไรเหล่านี้นะครับยังไม่มีราคานะครับ จะมีราคานะครับเล่นหากันนะครับ นะฮะ ชนิดราคาหน้าเหรียญก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะครับ นะฮะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ นะฮะ ส่วนราคาอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสองบาทห้าบาทสิบบาท ถึงยี่สิบบาทนั้นนะครับราคาเล่นหากันยังไม่มีนะครับ นะฮะ วันนี้จึงมาแนะนำนะให้เข้าใจกันนะครับ นะมาดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นั่นก็คือ ชนิดราคาสามร้อยบาทนะครับ นะครับชนิดราคาสามร้อยบาทก็มีราคาเล่นหากันแล้วนะครับ นะฮะ ราคาเล่นหากันนะครับตั้งแต่สี่ร้อยถึงหกร้อยบาทนะครับ นะสี่ร้อยถึงหกร้อยบาทนะ นะครับขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ นะ ขึ้นอยู่ความพึงพอใจทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วแต่ตกลงกันนะครับ นะ นะครับ แต่ราคาในตลาดนะครับ ที่เล่นหากันนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นะฮะ นี่คือเหรียญ ชนิดราคาสามร้อยบาทนะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนั้นนะครับ ผลิตมาด้วยกันหลายชนิดราคาอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ แต่เล่นหากันแล้วนะครับ ก็มีชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท บนหน้าเหรียญสามร้อยบาทบนหน้าเหรียญและชนิดราคาหกร้อยบาทนะครับ นะครับ ชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบเอ่อสามร้อยบาทหกร้อยบาทนั้นนะครับ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับ นะ ชนิดราคาหกร้อยบาทนะครับปัจจุบันเล่นหากันนะครับตั้งแต่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ นะขึ้นอยู่สภาพนะครับว่าผ่านการใช้งานมามากน้อยเพียงใดนะครับ และขึ้นอยู่ที่การตกลงกันอย่างที่บอกไว้นะครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับ นะจะเสริมไม่รู้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ผลิตมาด้วยกันหลายเนื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อเงินนะครับเนื้อทองคำนะครับ นะหลายเนื้อด้วยกันนะครับเนื้อทองแดงก็มีนะครับ ครับพอจะได้ความรู้กันบ้างนะครับแต่เรามาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ เหรียญที่ธนบัตรที่เรามาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นี่คือด้านหลังของธนบัตรแบบที่สิบเอ็ดนะครับชนิดราคายี่สิบบาทนะครับ ด้านหลังเป็นเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ นะ เป็นชนิดราคายี่สิบบาทบนหน้าธนบัตรนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับนี่คือด้านหลัง นะครับ นะ ธนบัตรแบบนี้เป็นแบบที่สิบเอ็ดนะครับ นะฮะ ราคาเล่นหานะครับที่เราประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ ให้ราคา ห้าพัน บาทนะครับ ให้ราคา ห้าพัน บาท จุดใหญ่ๆนะครับที่เราจะต้องดูกันนะครับก็คือด้านหน้าของธนบัตรนะครับ นะครับ ธนบัตรที่เราประกาศรับซื้อวันนี้ให้ราคา ห้าพัน บาทนั้นนะครับสังเกตอยู่สองจุดแค่นั้นนะครับ นะฮะ จุดด้านบนนะครับ คือหมวดนะครับ หมวดที่เรารับซื้อก็คือ หมวดที่ สี่สิบ พี นะครับ สี่สิบ พี นะครับ ลายเซ็นนะครับ อันดับสองนะครับด้านล่างนะครับลายเซ็นมีสองลายเซ็นนะครับ ลายเซ็นรัฐมนตรีกับผู้ว่าราชการคลังนะครับ นะครับ ลายเซ็นที่ต้องดูนะครับที่สำคัญเลยนะครับ คือลายเซ็นเสวตนะครับ กับลายเซ็นคุณพิสุทธิ์นะครับ นะฮะคุณพิสุทธิ์นะครับกับเสวตนะครับ สองลายเซ็นนี้ กับหมวด ตัวหนังสือนี้นะครับ นะครับ เราให้ราคา ห้าพัน บาท นะฮะ ย้ำกันอีกทีนะครับ ให้สังเกตดูแค่สองจุดนะครับที่เราให้ราคา ห้าพัน บาทนะครับ หนึ่ง หมวด สี่สิบ พี นะครับ กับลายเซ็นเสวตนะครับ และคุณพิสุทธิ์นะครับ ดูแค่ตรงนี้นะครับ จะเป็นหมวดตัวอักษรอะไรก็ช่างนะครับแต่ด้านหน้าขอให้เป็นหมวด สี่สิบ พี นะครับ นะจะเป็นเลขอะไรหลักอะไรนั้นเราไม่ได้สนใจนะครับ นะ นะครับ สังเกตดูนะครับลายเซ็นจะอยู่ด้านนี้นะครับ นะฮะลายเซ็นจะอยู่ตรงนี้นะครับ สองลายเซ็นนี้นะครับ นะ ลายคุณลายเซ็นคุณเสวตกับคุณพิสุทธิ์นะครับ นะฮะ เดี๋ยวมาดูหมวดกันนะครับ หมวด สี่สิบ พี นะครับ เลขด้านหลังไม่จำเป็นนะครับว่าจะเป็นเลขตองนะครับหรือ เลขอะไรเราก็รับนะครับ ถ้าเป็นเลขตองอย่างที่เห็นนี้นะครับ เราให้ราคาหลายหมื่นบาทอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่เลขตองนะครับเป็นเลขอื่นๆนะครับเราให้ ห้าพัน บาท นะครับ ครับ พอจะเข้าใจกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากนะครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับ พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับทุกคนทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ